เอาเฮ้ย อี พี นี้ก็ครบกันแล้วนะ สวัสดีด้วยครับ ผมบอลนาโนฮะ อี พี นี้เราไปตามล่านะครับรังมดแล้ว วี เอส กับในกางเกง มาดูกันว่าผมจะรอดไหมกับ อี พี นี้นะ ผมบอกก่อนนะครับทุกคน อันนี้เป็นคลิปกับกระแสไวรัลแล้วผมกำลังจะไปนะครับ เตรียมตัวกัน ถ้าครบแล้วแล้วเจอผมแน่นอน ทุกคนพร้อมแล้วเตรียมตัวไป let's go ใครที่ดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามฝาก subscribe ให้สำหรับช่องบอลนาโนด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราจะไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รีบไปรีบทำกันนะครับ จะได้รีบจบไป พร้อมแล้วไป อ่า เรียบร้อย อ่า หมายก็ถึงกันแล้วนะทุกคน โย่ตื้อดื้อตื้อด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 ื้อ นี่เลย หมายเรานะ มาเดินชมก่อนเลย ก่อนที่จะโทรตามเลขาเราอะ เห็นนะ นี่ฮะ นี่ นี่เลย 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 ว้าว นี่เลยหมายเรานะ มีหลาย มีหลายต้นนะ มีหลายต้น บอกเลย นี่ฮะ ดู โอ้ย จวดจวด หืม จวดจัด แค่นี้นะครับ เราต้องโทรตามตากล้องเราก่อนนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ที่อีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราโทรไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วเรามาฟังว่าตากล้องเราจะพูดว่าไงบ้าง โทรสักครู่ครับ ตายนะ ตายนะ ทุกคนว่าผมจะโดนวะถามจริงๆ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวโทรก่อน เอ้า บิดฮะ ตากล้องกูบิด
Temporary bar.
ฮึ ใหม่ใหม่ ผมโทรผิด ผมโทรผิดว่ะทุกคน ผมโทรผิด ผมโทรไปเบอร์ใครไม่รู้ แป๊บนะครับ ตื้อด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 ื้อ ซาลัน โทรหาซาลันก่อน ไม่ใช่ซาลันแรปเปอร์นะ อันนะ อันนี้ซาลัน ซาลันตากล้อง ตาคู่ครับ เดี๋ยวรอฟังนี่ เดี๋ยวให้ฟังพร้อมกันเลย เดี๋ยวโทรถามก่อน ตอนนี้ตากล้องไหนแล้ว ฮัลโหลครับ อยู่ไหนแล้วครับผม
อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ตอนนี้ผมรออยู่ตรง ซอยแล้วครับ
ซอยสี่สี่
ซอยสี่สี่ ไม่ใช่ครับ เห็นตรงสะพานที่เราโดดน้ำกันไหมครับ
เออ
ครับ ผมถ้าขี่มาจะเจอผมเลยครับ
อ่าโอเคโอเค
โอเคครับ เดี๋ยวผมรอครับ โอเคตากล้องเราก็กำลังจะมาถึงแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปจวดและไปลุยอะไรกันนะครับทุกคนที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดซับให้สำหรับช่องผมด้วย เป็นอะไรวะกูมาเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องขับรถตลอดเลยคือกูจับกล้องก็ขับรถตลอดเลยโอ้โห กูนี่รอเลยรอเลยเดี๋ยวเราว้าไปที่ตากล้องเรามาแล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดกันนะเชตากล้องมาถึงแล้วดิฟด้วยดิฟด้วยเช ยังรออ่ะโคตรเอาเย็ดโดมาถึงนะ หมายแล้วอยู่นู่นเลยใช่แต่พี่ว่าผมจะไหวปะ
หลังเล็กไงไง
โอ้โห สวัสดีครับผมบอลนาโนนะครับอันนี้เราก็มาถึงหมายที่เราจะต้องการที่ว่าเราจะมาถึงแบบจุดประสงค์ของเรากันแล้วนะคือคลิปเนี้ยเราท้าไว้ครับท้าไว้ถ้ามุดคลิปแชร์ถึงอะไรถึงนะครับเราก็จะมาแบบหวดกำลังมดแต่ว่ารอบนี้เราใส่กางเกงแต่บอกก่อนนะ เมื่อกี้ผมตัดลง TikTok แล้วแม่งอย่างเยอะเลยมดอ่ะแต่คือไม่รู้หรอกรังนึงอ่ะมันเป็นพันๆตัวไม่ถึงพันหรอกแต่มีร้อยตัวเนี่ยมีแน่นอนเราจะพาไปดูรังก่อนเลย นี่นะรังแม่งก็ขนาดนี้เลยเนี่ยแล้วก็รังข้างบนอ่ะ เห็นไหมทุกคน เออผมบอกก่อนอุ้ยนี่เลยนะนี่นี่นี่อันนี้ไม่หลอกนี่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 แม่งกัดกูแล้วกูยังไม่ทันทำอะไรเลยคือเดี๋ยวกูเอายัดนะกูบอกก่อนนะกูยัดแล้วกูเขย่าแค่นั้นจบนะ คือคลิปที่เราแบบเปิดมาก็คือจบเลยพี่แจ้งมาใกล้เลยพี่ เดี๋ยวแม่งหากูไม่ใช่ของจริงของปลอมอีกเฮ้ยเชี่ยมดกัด มันกัดพี่อะ อ่ะ ดูนะ นี่คือมดนะ นี่คือกางเกงกู เราจะไปเวทกันดู ผมเขย่าฟึบพี่ถ่ายแล้วไม่ต้องตัดแล้วเดี๋ยวพวกแม่งบอกว่าผมตัดอีกมา เฮ้ย เยอะเยอะด้วยวะ หรือจะถอดเสื้อดีวะ โอ้โหแม่งไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไม่ออกว่ะแป๊บนึงนะทุกคน งั้นเอาลังนี้ไปเลย โอ้ยมดกัดตากล้องกูอ่ะจับเลยนะทุกคนอย่าให้เสียและอย่าให้แบบกากนะ คือมีกูเท่านั้นยูทูบเบอร์ที่กำลังจะเป็นโนหนึ่งของประเทศไทยอ่ะ ดู อุ๊บ อุ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ย อุ้ย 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 เหี้ย โอ้โห โอ้โหเหี้ยแม่งเข้าจริงแม่งเข้าจริง โอ้โหแม่งเข้าโอ้โห หืม โอ้โหดูดิดูดิดูดิ อ่ะ คลิปนี้กูทำให้แล้วนะสำหรับทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ อืมดูดิ เฮ้ย อ่ะถ้าคลิปนี้นะ ครบแล้วนะครับหรือทำอะไรกันครบแล้วนะครับ เราก็ รอ อี พี หน้านะครับถ้าเรามีอะไรกันเดี๋ยวเราก็จะไปหวดกันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ let's go.